ในวันนี้ คุณครูที่แสนจะน่ารักของพวกคุณจะมาเล่นเกมตามใจที่คุณเคยสั่งผมไว้ เพราะว่ามีต้นคลิปน่าจะเห็นแล้วเนาะ ก็มีคนดูท่านหนึ่งเขาขอมาเนาะอืมเป็น โปรไฟล์ผมแบบ ตัวละครฟ้าๆนะครับโอ้โห เอาเรื่องนะครับ ถ้าคุณฟังผมไม่ชัดผมก็ เอาขออภัยด้วยกันผมเอาร้อนในเต็มปากเลย <laughs> ทรมานจัดนะแล้วก็นี่นะครับ อีเวนต์อีสเตอร์นะวันนี้ผมจะพาพวกคุณมาดูนะครับเนาะ นะครับเดินเข้าไปครับเดิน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  <coughs> เสียง นี่ครับ คุณเห็นนี่ไหมครับคุณต้องทำ quest ก่อนนะครับเอา อะไรว่าผลไม้แล้วก็ได้ครับสีทองเอามาจ่ายให้เขาเพื่อเป็นการ แลกกับสามารถซื้อของที่สุดจะ Exclusive ได้โอ้ my god นี่ครับ เดี๋ยวผมซื้อ พวกนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็โอ้ my god วู้ ครับนะ แป๊บนึงครับ เพื่อนไม่ตื่นซะด้วยเสร็จโจรละไม่บอกด้วยให้นั่งร้องไห้เอา ครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูก่อนกันว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ก็ค้างหน่อยครับผลผลิตมันเยอะเกินนะเต็มบ้านเต็มเมืองโอ้โหเยอะไปไหนไม่รู้ นะครับ แล้วก็ผมเริ่มถ่ายแอปเปิลนะครับแล้วก็ <laughs> เออต้นกระบองเพชรก็เอาออกไป ทำไมก็ไม่รู้ครับเกะกะแล้วมั้ง โอเค นะครับต้นเล็กๆพออย่าต้นใหญ่เลยขอร้อง ผมก็ปลูกเอาไว้นะครับเป็น เออต้นดีนะครับอันนี้ก็ต้นอะไรนะ องุ่นนะครับ เป็นต้นที่ถือว่าดีนะถ้าคุณได้ลูกใหญ่นะครับโอ้ my god เยอะดีนี่อย่าค่อยมาเก็บ นะครับเอาฝักบัว รดน้ำ อะ อะไร restock ฮัลโหลโบ มีอะไรขายบ้าง โอเคมีโอ้ต้นกระบองเพชร ผม มันไม่ซื้อละต้นกระบองเพชรถ่ายไปเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บพืชให้ก่อนนะ อัปเดตใหม่เก็บพืชโคตรเร็วเลยเอาขอบอกนะอืม นะโอ้โห ถ้าถ้าผมอัดคลิปแล้วเสียงมันแปลกๆไปก็ ก็เคืองใจสักหน่อยนะอ่าก็ โทรศัพท์เนาะอัดคลิปให้คนดู ไม่ได้มีความหรูหราเหมือนใครเขาที่ไว้อัดอัดคลิปหรอกอืม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามีต้นอะไรมาขายบ้างนะครับ แล้วก็คลิปปลูกผักที่ลงไปล่าสุดก็คนดูก็ เยอะกว่าแมปกระโดดที่ผมลงไปนะครับ เออเยอะจริงเยอะจริง ก็ดีใจครับแต่ไม่มีใครกดไลค์เลยเศร้าใจ เออ เดี๋ยวผมจะรีบปัดคลิปแล้วผมจะไปเล่น Blox Fruits นะครับจะไปถ่ายตังเจ้าเล นะครับ แล้วก็ถ้าผล อะไรไม่รู้ขาย จะรีบเล่นรีบไป นะครับ เอาน้ำสิเออ แล้วก็องุ่นครับองุ่น โอ้ยมันค้างจังวะไอ้แก้วมังกรเก็บหมดเลยเนี่ย อ่ะไปเหลือใต้ดินเนี่ย มาครับ ไปเก็บแก้วมังกรได้ เร่งเวลา โอเคแค่นี้พอละอืมเดี๋ยวเหลือไว้สักตรงนู้นนะให้เครื่องใจเล่น วันนี้มา ขอทำ quest ก่อนแล้วกัน โอเคฝนตกดี นะอืม เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าต้นไม้ใหม่มันคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็อืมอังกฤษค่อนข้างอ่านไม่ออกเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นองุ่นนะครับที่ผมปลูกไปนะครับหนึ่งต้นก็ กินพื้นที่ เออ แล้วก็อืมต้นไหนอีกอะ ต้น อ้อนี่เหรอ ผมอ่านไม่ค่อยออกซะเลยต้นอะไรนะ เออตัว D D A F F O D I L คุณจะเรียกไงได้ผมเรียกดอกไม้ครับปลูกแล้วเป็นดอกไม้ นะครับ แล้วก็อันนี้ดอกไม้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไมต้องดอกไม้ ไม่เข้าใจ นะครับ แล้วก็ต้นของกระต่ายอีกกี่ต้นวะห้าหกต้นหรือเปล่า มาเดี๋ยวผมเข้าไปดูกัน เนี่ยครับอ๋อเป็น ต้นแครอทนะครับเป็น อย่างก็ต้นซากุระเลยผมก็อยากให้มีนะต้นซากุระน่าจะสวย แล้วก็ต้นน่องไก่ เออทำไมผมไม่ปลูกต้นน่องไก่สักทีวะ มันก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้น อะไรนะดอกไม้เออดอกไม้ อันนี้ต้นไข่นะที่ผมปลูกไปแล้วแล้วก็สปริงเกอร์ ไม่อยากซื้อเลย เปลืองราคาครับซื้อแล้วคือเอาไปแปะแล้วน่าจะเพิ่มเจริญเติบโตแล้วก็ต้นไม้ที่โดน ครอบด้วยช็อกโกแลตจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงนะครับแล้วก็ต้น candy เอ๊ะหรือสายไหมวะ สายไหมแหละอ่ะ นะครับต้นเอกที่ผมพูดไปที่ผมปลูกไว้นะครับก็ราคาดีกว่าแอปเปิลนะครับก็เลยเอามาปลูกแทนซะเลย นะครับเดี๋ยวมาปลูกต้นน้องไก่โชว์ นะครับ น้องไก่โตไวๆจะได้ไปขายนะลูก โอ้ my god ใหญ่เบ้อเร่อเลย แหม แต่ผมจะบอกนะว่าว่าผมซื้อมาทำไมไอ้ต้นแค่นี้ครับ แต่คุณก็รู้อืม ต้นแครอทนะครับปลูกไปเลย ไม่ต้อง ไปเสียดายมัน นะครับ สีทองมาสีเรนโบว์ อืม มาสิ เอา เอาเฮ้ย เอา เฮ้ย เอาแม่งหายไปเลย โอ้โตแค่นี้เองเหรอ มันก็เออว่าโตแค่นี้จริงว่ะเออก็ได้ก็ได้เก็บง่ายดีแล้ว โอ้ ช่างมันละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้องไก่น้องไก่ น้องไก่อันไหนวะ เดี๋ยว มันอาจจะ สูงใกล้ๆหน่อย เออน้องไก่น้องเอ้ย อ๋อโอเคอันนี้ ครับเดี๋ยวผมไปถามราคาให้ดูครับว่าทำไมมันคุ้มค่านะครับ ครับ เนี่ยหนึ่งแสน ซื้อมากี่บาทนะตอนนั้น จำไม่ได้ ช่างมันแล้วกันเอาว่าเราคุ้มกว่าแล้วกัน นะ อ่ะขายเลย เนี่ยโป้ง สามล้านว้าว ตกใจนึกว่าบ้านใครบ้านตัวเองเลย แล้วก็จะมาเก็บ พวกพืชนะครับ นะครับ ผมจะไปไล่เก็บพวกมังกรแล้วก็จะรีบกลับไปเล่น Blox Fruits นะครับ ไม่ได้มีเวลามาว่างนะครับ เพราะว่ามีคนทวงคืนนะ ไม่ทำอย่าขอหาว่าเราบิดเขานะครับนะ โอเค จัดไปครับ อันนี้ต้นที่ผมว่าครับ ราคาแพงจัดเอาเรื่อง ขายสุดคุ้มสุดตึง เดี๋ยวจะถามราคาให้ดูสำหรับคนที่ไม่สามารถซื้อได้ ถ้าคุณซื้อได้แล้วก็โชคดีครับ คุณเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เหมือนผม อุ๊ย อีกฝั่ง ไหนนะ ไหนไหน อ่า นี่ ก้อนเล็กแค่นี้ห้ามดูถูกน้องนะครับ หนึ่งแสน อ่า ขายทั้งคอก อืม ว้าว ว่าเอา สาม สามสิบล้านไปเลยอย่างเงี้ย ครบแล้วก็ปิดคลิปจบ สิบนาทีแล้วคลิปเนี่ย เออ ถ้าผมอัดอยู่ สิบนาที สิบนาที สิบนาทีคืออะไร ครับ ตอนนั้นผมวิ่งเวลาด้วยน่าจะประมาณ เก้าแปด นาทีมั้ง มั้ง มั้งนะครับนะ ผมก็ไม่รู้ แล้วก็ YouTube จะขึ้นมาทำไมมันค้างนะเนี่ย เอาเรื่องนะ มันค้างเพราะต้นมันมังมังกรด้วย เดี๋ยวต้องโละออกละ ลัง ลังแตน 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 มันค้างเพราะลังแตนแน่เลย อ่า เลาะลังแตนออกหมดเลย ลังแตน ลังแตนเพียบเลยผมชอบ อ่า ฟิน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  เต็มต้นเลย คลิปต่อไปลงคลิปอะไรดีเนาะให้คนดูคิดด้วย อ่ะ เอาแมปสนุกสนุกที่ไม่ใช่ Blox Fruits นะ อัดแล้วค้างเลย detail เยอะเกิน อ่ะ ไป ขาย เดี๋ยวผมจะให้ดูผลผลิตก่อน มีอะไร อ่ะ นี่ ผลอะไรบ้างนะ อ่ะ นี่นี่ อ่ะ ผลอะไรนะ องุ่น ผลสายไหมใช่ไหม ไม่รู้ แล้วก็ผล ผล ผล ผลอะไรวะหากัน เอ่อ ผล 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 ไม่ใช่ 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 อ่ะ เอาเป็นว่าเป็น ว่าอะไร อีกสองต้นก็ สอง สองสามต้น ดอกมุงดอกไม้ก็ไม่ต้องดูแล้ว นะ บุ้ง เนี่ย สามสิบล้าน โอเค เปิด quest เสร็จยังวะ quest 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 ไม่เติม Robux พี่ไม่เอา แล้วก็ ไม่ครับ ผมไปแล้วนะครับ อืม เขาก็ปรับอะไรมาใหม่ครับ แจกของแจกของ โอ้โห ดีดีมีแพ็กเกจด้วย แต่ผมไม่ซื้อให้คุณดูหรอก สายฟรีครับ สายฟรี อืม โอ้โห เดี๋ยวผมไปทำเองดีกว่าครับ เดี๋ยวคุณเสียเวลาดูผม บุยบุย